บังอาจ
เฮ้ย มีอะไรล่ะจ๊ะ แม่หมอไม่พอใจอะไรพวกข้าหรือเปล่า
ข้าไม่ได้ไม่พอใจพวกเอง
เอ้า แล้วแม่หมอว่าใครอ่ะ
พวกมันกำลังมา ไล่มันไป ไล่ไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เฮ้ยขุน เฮ้ย เฮ้ย กระดูกทั้งนั้นเลยอะ มาถูกทางแล้วนะเนี่ย เฮ้ย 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 เฮ้ยกระดูกเพียบเลยอะน่ากลัวว่ะ
น่ากลัวจังเลยค่ะหรือว่าตรงนี้จะเป็นเผากินคนแบบในหนังคะ
ไอ้ขุน ทางแคบขนาดเนี้ย ฉันว่าเอารถไปต่อไม่ได้แล้วว่ะ
เอพริลว่าเราอย่าไปทางนี้เลยค่ะลองหาเส้นทางอื่นดีกว่า
ดูจากภูเขาที่ล้อมรอบ ฉันว่าป่าหมอกเขาได้ทางนี้ทางเดียวแหละ
งั้นก็ไม่มีทางเลือกอื่น
เฮ้ยไอ้ขุน
พี่ขุนพล
เอาไงดีไอ้พิว
ตามไม่ดี
เฮ้ยจริงเหรอ ไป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 
ถ้าทางเข้าป่าหมอกมีทางนี้ทางเดียว ปู่ก็ต้องมาที่นี่เหมือนกัน
จริงด้วยงั้นเราไปถามชาวบ้านกันเถอะค่ะเผื่อจะมีใครรู้ พี่คะ เมื่อสัก3 วันก่อนพี่เห็นคุณปู่อายุสัก70มาทางนี้บ้างไหมคะ แล้วน้าล่ะคะ พอจะเห็นบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าคนแถวนี้เนี่ย เขาจะฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องอะ
ไม่น่าใช่ มันมีเหตุผลอื่นมากกว่า
เฮ้ย
พี่ขุนพล พวกเขาจะทำอะไรอ่ะ
bugaboointer